ตักไม้หมดหน้าตักหมดหน้าตัก
อย่ารอ
หมดหน้าตักถามว่าหมดหน้าตักไหมเหรอครับคืออย่างที่เมื่อกี้แซวกันเล่นไปขายบ้านขายรถ
เออ
ก็คือเรื่องจริง
ก็คือเรื่องจริง
ครับ
โอ้ย
ไม่ก็ใช้ทุนค่อนข้างสูงอยู่ใช้ทุนค่อนข้างสูงอยู่ไม่ได้ขายเลยครับ <laughs> แต่ ควักกระเป๋าออกไปหมดแล้วตอนนี้ ก็ ค่อนข้างสูงครับผม pilot ตัวนี้ค่อนข้างสูงแต่ก็ make sense แล้วก็ได้ออกมาในคุณภาพที่เราคิดว่าคาดหวังไว้เป็นภาพที่เราอยากจะได้จริงๆครับผมก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า แล้วก็ได้ประสิทธิภาพ
ตัวเลขที่พอจะเปิดเผยได้
ตัวเลขของ pilot เนี่ยเหรอครับ
ค่ะ
กี่หลักก็ได้เป็นหลักกี่หลัก
แค่ pilot
แค่ไพลอตนะ
กี่หลักกี่หลักกี่หลัก เจ็ดกว่ามั้ง
รวมอีเวนต์วันนี้ไหม
รวมด้วยเลยแค่งานวันนี้แค่งานวันนี้วัน
อารมณ์เลยก็ได้
คืออันนี้พยายาม
เดียว
save แล้วนะไปยกเก้าอี้เองโต๊ะเองแล้วก็ไปตอกตะปูบนเวทีเองก็ประมาณ
ไม่อันนี้คือบอกให้พี่ช่วยยกเก็บด้วยใช่ไหม ยกช่วยเก็บเก้าอี้ด้วยจะได้ไม่ต้องจ้างคนอื่นใช่ไหม
เอ๊ะ จบงานพี่ๆว่างไหมครับเดี๋ยวช่วยผมยกไหมเดี๋ยวไปยกกับผมไหม
ขอบัตรจอดรถด้วยปั๊มบัตรจอดรถ
โอ้ย หุยปั๊มบัตรจอดรถให้ด้วยอ่ะได้
แค่งานวันนี้ก็ เอามากี่หลัก เจ็ดหลักไหมคะ
ก็เป็นล้านเป็นล้านครับผมเป็นล้านเป็นล้าน pilot event แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเป็นล้านเป็นหลายล้านใช่
เป็นลา
จริงๆนอกจาก production แล้ว CG มันประมาณเท่าไหร่
มันเหมารวมอะพี่มันเหมารวม
มันเหมารวม
งานเหมาเหรอ ต้องเป็น8 หลัก
คือเอาตรงๆตอนนี้เนี่ยผมจ่ายไป 50% ของค่าทำแล้วก็ เขายังไม่ได้บอกว่างวดสุดท้าย
โอ้
เท่าไหร่
เออ และคิดว่า
เพราะมันมีค่า OT อยู่
แต่เจ็ดไปแล้วแต่เจ็ดหลักไปแล้ว
7หลัก7หลักคือเท่าไหร่
ล้าน
7 7พอ7พอ7พออย่าเพิ่งไป8อย่าเพิ่งไป8ถ้า8วันนี้ผมจะไม่ได้มาอยู่ตรงนี้
เออ ก็1.9 ล้านเนาะ
ล้านเก้ามันจะหลุดไปจากงบที่เราตั้งไว้ไหมคะมันจะเกินงบ
มันจะไปถึง8ไหมพี่ไว้ทั้งหมด
จริงๆคือมันหลุดเกินงบไปนิดหน่อย นิดเดียวครับผม คืออย่างที่ผมบอกคืออันเนี้ยคือมันเป็นการทำ pilot ที่ค่อนข้างที่จะใหญ่ แล้วผมคาดการไว้แล้วว่า budget ตอนแรกมันประมาณนี้แต่ผมบอกเลยว่า มันจะเกินมาประมาณนี้ผมก็เลยคิดว่า เราเหลือเผื่อขาดไว้อยู่แล้วเพราะฉะนั้น
เป็นงบที่เราประเมินมาแล้ว
ใช่มันก็ไม่ได้เกินจากที่เราประเมินไว้แล้วครับผมเพราะว่าเราตอนนี้เป็นฐานะ CEO นักธุรกิจทำบริษัท MBA เราต้องรู้เรื่องของแบบพวก
กำไรขาดทุนเนาะ
กำไรขาดทุน cash flow ต่างๆในบริษัทด้วยเพราะฉะนั้นเราต้องมีการประเมินไว้ก่อนแล้วว่า เราทำอันเนี้ย เราจะตั้งไว้แค่นี้ไม่ได้ เราต้องคิดเผื่อเหลือเผื่อขาดเผื่อเกินอะไรอย่างนี้ไว้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แต่ถ้าระหว่างทำแล้วมันพรั่งพรูมาเพิ่มนู่นเพิ่มนี่
ไม่ได้ครับเราต้องทำงานใน budget
บอกเราต้องบอกเราว่าเรา
เราต้องทำงานใน budget
แต่เราเป็นคนที่
จริงๆตรงเนี้ยผมตัดออกไปเยอะมากนะหลายซีน
เหรอ
เพราะว่า ระหว่างที่ผมช่วยกำกับหรือว่าคุมอยู่หน้างานเนี่ยผมจะต้องมองด้วยว่า ตอนเนี้ยเกินไปเท่าไหร่แล้วเหลือกี่ซีนแล้วก็ผมก็ต้องมานั่งประเมินว่าถ้าเกินกี่ซีนกี่ซีน OT กี่ชั่วโมงค่าใช้จ่ายเพิ่มอีกเท่าไหร่ แล้วผมก็ต้องมานั่งตัดกับทางโปรดิวเซอร์ว่า เฮ้ยตัดอันนี้ออกอันนี้ออกอันนี้ unnecessary อันนี้เอาออกอันนี้เอาออกอันนี้เอาออกแล้วเก็บไว้เฉพาะซีนที่มันจำเป็นจริงๆเพื่อให้ pilot ออกมาเป็นแบบนี้
แสดงว่าการที่เขาแซวว่าเราไปแต่งหน้าให้เบคกี้เองก็คือไม่เกินจริง
ไม่เกินจริง
ไม่เกินจริงครับ เพราะว่าทุกคนคือพอเวลาทำงานไม่ทันเนี่ยต่างคนต่างช่วยกัน แล้วคือผมถนัดไอ้พวกฝั่ง special effects ผมก็ไปฉีดเลือดให้พี่เจฟตรงหน้าแล้วก็พ่นฟอกกี้อะไรก็ว่าไปอะไรเงี้ยแล้วก็ มุมกล้องอะไรผมก็จะบอกว่าเอ้ยเอาแบบนี้ไหมแล้วตัดอันนี้ออกอะไรเงี้ย ซีนนี้ตัดออกอันนี้เอาเข้าอันนี้ถ่ายตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยผมก็จะแบบคอย พยายามที่จะ save เวลาแล้วก็ budget ให้ได้มากที่สุด
อันนี้คือเป็นการเซ็ตงบ
ใช่ครับ อันนี้คือในฐานะคนที่ต้องบริหาร ไม่ใช่แค่คนที่อยู่เบื้องหลังแล้วแสดงอย่างเดียว ซึ่งโปรเจกต์เนี้ยบอกตรงว่าผมเรียนรู้อะไรที่ผมไม่รู้เยอะมากๆเลย ในหลาย ๆ ขั้นตอนขั้นตอนการ ผลิตขั้นตอนการถ่ายขั้นตอน production ต่างๆ นานาที่ผมแต่ก่อนไม่เคยทำ ตอนนี้พอได้มาทำผมก็เรียนรู้กับโปรเจกต์นี้จัดอีเวนต์ ไม่เคยจัดมาก่อนในชีวิตนี้นี่คือครั้งแรกในชีวิตที่ผมเข้ามาจัดอีเวนต์ด้วยตัวเอง ดูทุกอย่างนู่นนั่นนี่ ใช่ก็
แต่อยากรู้ค่าตัวนักแสดงเพราะแต่ละคนคือ A-list ทั้งนั้นเลย
มันเป็นสุด
อันนี้ยิ้มคือไงเขาให้ฟรีหรือว่ายังไง
มีงานแบบว่า มีงาน barter ลดแลก
เออ barter หรือว่าเป็น
ไม่มีไม่มี barter มันคือการทำงาน
เจ๊บอกตบไหล่ ตบไหล่ไหมคะงานตบไหล่ไหม
ไม่ตบไหล
<laughs> มันคือการทำงานแบบ professional ครับ
ใส่เต็ม
เราไม่มีไปขอราคาพิเศษนู่นนั่นนี่เราก็แบบว่า you เรียกเท่าไหร่ you อะไรยังไงอะไรเงี้ยอันนี้คือ
อันนี้ก็คือจะแจ้งให้เจฟกับ
ไม่ใช่เต็มที่สิอย่าสิ
ก็คือจะแจ้ง
ระหว่างที่เราคุยเราก็จะจับมือเขาไปด้วยแล้วก็บีบแน่นๆงาน
งานตบไหล่
หรือจะบอกเจฟกับเบกกี้ก็คือเรียกเต็มที่ได้เลยไม่ต้องลดราคา
ตบไหล่
โอ้ดีเจบอกว่ายังไม่กล้าคุยเรื่องนี้กับไมค์เลย
ยังไม่กล้าคุยเจฟยังไม่กล้าคุย
ก็
เพราะว่ามันแลกเปลี่ยนกัน
ยังไงเดี๋ยววันหนึ่งก็ต้องคุยครับผม
ไม่เป็นการแลกเปลี่ยนหรอกแบบว่าอาจารย์ซื้อขนมยายเราเล่นของเขาเขาเล่นของเรา
เออแลกเปลี่ยนกัน
จริงๆก็เป็นอย่างนั้นแหละครับอัดยายซื้อขนมยายครับผม
แต่ซีรีส์มัน
ซีรีส์ตอนนี้ทั้งหมด
เอา
หลอกถามยังบอกไม่ได้
เอาเหรอ
หน้าเราเลิกลาก
บอกไม่ได้
ก็บอกไม่ได้เลยเหรอ
บอกได้มั้งบอกได้เปล่าวะมันจะ spoil อะไรไหมไม่ยาวไม่ยาว10
ยาวไหม
ตอนเองเอ้ย
อ้าย
มาละ
อารมณ์นั้นอ่ะ
เมื่อกี้
สปอนเซอร์เข้าได้อยู่
หลุดอยู่คนเดียวทั้งงานเลยเอาจริง
เห็นไหมบอกว่าเอามาจากชีวิตจริงของเรา
ๆครับ
มันยังไงบ้างมันอ้างอิงชีวิตจริงในช่วง part ไหน
คือเหตุผลที่ผมเลือกแวมไพร์เนี่ยเพราะว่าจริงๆมันเปรียบเสมือนความรัก เวลาที่เรามีความรัก ซึ่งไม่ใช่ความรักที่แบบแค่มีแฟนหรือออกเดทหรืออะไรแต่ความรักที่มันเป็นความรักจริงๆ แล้วเมื่อเราอกหักจากมันเมื่อเราเสียมันไปเนี่ยมันเหมือนบางอย่างตายจากเราไปแต่เราก็ยังต้องมีชีวิตเดินต่อไป แวมไพร์เนี่ยเป็นตัว present ตัวนี้ได้ดีมากๆเพราะว่าจริงๆแล้วคือเขาไม่ได้มีชีวิตอยู่ แต่เขาก็มีชีวิตอยู่ คือเขาเป็นคนที่ตายไปแล้วแต่เขาก็ยังมีชีวิตอยู่ มันเหมือนคนที่อกหักและมีความรักคือทั้งเรื่องมันจะเป็น Feel แบบนี้ แล้วก็มีเรื่องของความรักเข้ามาเกี่ยวข้อง ผมถึงบอกว่าเรื่องนี้มันเป็น romantic comedy ใช่มันมีเรื่องของแวมไพร์มีแอคชั่นต่างๆนานาแต่ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ ลึกซึ้งกว่านั้น และผมไม่ได้ไปโฟกัสแค่แวมไพร์ถ้าทุกคนสังเกตดีๆใน pilot นี้ ไม่มีการกัดคอกันเกิดขึ้น ไม่มีออกมาแห่ใส่กัน ไม่มีโชว์เขี้ยว ไม่มีใด ๆ ทั้งสิ้น ตาแดงมากสุดก็แค่ตอนจบเป็นกิมมิคเฉยๆ เรื่อง Vamp the Series เป็นเรื่องที่โฟกัสความรู้สึกของตัวละครจริง ๆ ทุกตัวละครมีบทบาทของตัวเอง มีความรู้สึกของตัวเอง มีการสูญเสียของตัวเอง ซึ่งเรื่องเนี้ยมันจะแสดงถึงความเป็นมนุษย์ของแวมไพร์มากกว่า
แสดงว่ามันก็ไม่ไกลตัวเรากับบทบาท
ประมาณนี้ เป็นเรื่องที่ไม่ไกลตัว แล้วก็คือต่อให้ pilot เมื่อกี้มันจะดูเป็นหนังที่แบบโหยดูยากแน่นอนนู่นนี่แต่ผมจะบอกว่า สิ่งที่ผมกำลังจะทำอยู่คือ ผมต้องการให้มัน mass และเป็นการดูที่ย่อยง่าย และเข้าใจง่าย แต่ห่อด้วย production ที่เป็นคุณภาพเดียวกับ pilot
เป็นความรักในช่วงเวลา
เป็นความรักในช่วงเวลาไหน ทั้งชีวิต
อุ้ย
ทั้งชีวิตทั้งหมดเลย ผมจะ
เอามารวบรวมเหรอในแวม
เอามารวบ
มิกอยู่ในนี้เหรอ
มันเป็นส่วนหนึ่งแล้วกันเป็นส่วนหนึ่งของความรู้สึก ความรู้สึกของตัวเอง
ของตัวละครไหมในเรื่องหรือว่าตัวละครตัวละคร
ของ คือในเรื่องไมค์ก็เล่นเป็นตัวเอง แต่ว่า
ความรักในชีวิตเรา
เอาความรักในชีวิตเราเนี่ยมาสื่อสารผ่านตัวละคร ใช่
และในตัวละครมันจบไหมเพราะในชีวิตจริงเรามันไม่จบ
เพราะ
อ่ะตอบ ตอบสิ
หรือพี่จะเอามา
จะเอาไหมล่ะ
โอ้ยโอ้ย
ยังไงมัน
อย่าแลกอย่าแลก
เพราะว่าในซีรีส์มันสามารถดีไซน์ออกมาให้มันจบได้เรามีคำตอบไว้แล้ว
อย่าแลก อย่ารอเล่นกับระบบ คือ ซีรีส์เรื่องเนี้ย มันจะจบ based on มุมมองความรักของผม ว่าผมคิดว่าความรักเนี่ยมันเป็นยังไง มันเกี่ยวกับอะไร เดี๋ยว spoil อีกแน่เลย เอาเป็นว่าเรื่องนี้ทั้งเรื่องมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับมุมมองความรักของผมว่าผมมองเรื่องของ relationship เรื่องของความรักว่ายังไง ใช่ครับผม
อย่างเมื่อกี้หลายคนยังงงว่าตกลงเราคู่เบคหรือคู่เจฟ
ไหม
คือตอนนี้ก็งงไปหมดแล้วนะ
อ้าว
เอ้ย
เอามีอย่างนี้ด้วยเหรอ
<laughs> ไม่มีไม่มีไม่มี เฮ้ยแต่อย่างนี้มันก็ spoil ดิพี่
มันได้มัน
แต่เคมีตะกี้ได้
ไม่ ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมามีเราพูดอยู่คนเดียว
ใช่
ยังไม่มีใครเขารู้เนื้อเรื่องเลย
หรือว่า
เนี่ยทุกคนยังนั่งเลยว่าตกลง
หรือว่าถ้างานมันต้องมีการทายกันเกิด
อ่ะไม่งั้นพี่ถามแล้วเมื่อกี้ที่จ้องตาเจฟมันมีเขินมันมีแบบว่าเฮ้ย
มันมี meaning อะไรหรือเปล่า
ตัดคำว่าพี่น้องออกไปหรือเปล่า
ไม่มีไม่มี
ไม่มีพี่น้อง
เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่หมายถึงว่าคือเจฟกับผมมาสนิทกันอยู่แล้วเราออกรายการช่วงด้วยกันมันก็เลยเหมือนกับว่า เคยมี ice breaking กันแล้วเราเคยทำงานด้วยกันแล้วการที่เราจะแบบมาจ้องตาใกล้กันหรืออะไรเงี้ยมันคือมันคนที่เคย แบบเคยร่วมงาน
พี่รุธเรามีพิรุธ
เคยร่วมงานกันอยู่แล้วมันก็สนิทกันแต่ว่าอย่าง cast คนอื่นๆเนี่ยผมยังไม่เคยได้มีโอกาสร่วมงานกับพวกเขาอย่าง First เนี่ยปกติก็ hang out ปกติแต่ไม่เคยได้ร่วมงานจริงๆจังๆเบคก็มี hang out แต่ก็ไม่ได้ร่วมงานจริงๆจังแล้วก็ นิ้งเคยร่วมงานแล้วอะไรเงี้ยแต่มันก็นานมาแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็ อาจจะต้องมีเวิร์กช็อปมีอะไรเงี้ยค่อยๆปรับตัวกันไปครับผม
แต่พอคนแซวมากๆเราเขินนะเวลามองแต่เจฟมา
จริงๆเรื่องของการจิ้นต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของแฟนๆ
เออ แล้วเราเขินบ้างไหม
เราเขินไหมเวลาเขาแบบว่าถึงนึกถึงตัวเราตลอดเมื่อกี้ก็ถึง
ผมเขินตลอดอยู่แล้วพี่
แม่เขินยังไงจิกเขาไอ้จิก
ผม
ไม่ถึงจิกตัวเองจิกเจฟอะไรอย่างงี้หรือเปล่า หมายถึงถ้าเขินนะถ้าเขินเวลา
เออ
เจฟมองหน้าเรา
หลบตา
ไม่ต้องมามองหน้าฉันมองหน้ากล้องเลย มองหน้าฉันทำไม
หลบตา
เออ
สู้หรือหลบ
คือพี่ๆจะให้ช็อตให้ได้เลยใช่ไหม
เจฟเขายังไม่ช็อตไม่เราต้องไม่ช็อตเหมือนกัน
เออ
ไม่ช็อตอะไรช็อตอะไรกับนาเจฟเนี่ยนะ
ถ้าเวลาเขามองหน้าเราเรารู้สึกว่าคิดว่ายังไงบ้างหรือว่าหลบสายตาหรือว่ามองที่ปากริมจมูกเขาอะไรอย่างเงี้ยเพื่อไม่ให้เขินไม่ให้ขำ
โทษนะเราเข้ามาเรื่องนี้ได้ไง
มันเป็นกิมมิคของเรื่อง
เป็นกิมมิค
ทำไมอยู่ๆมันถึงเป็นกิมมิคของเรื่อง
ใช่
เบคเป็นนางเอกไม่ใช่
ที่นักข่าวตั้งให้ โอ้โห โอ้ จบแล้ว จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
ก็บอกแล้วไงทั้งเรื่องพูดอยู่คนเดียวไม่มีใครพูด
เอาให้จบ เอาให้จบ ไปเรียก ไปเรียก
เออ
ไปเรียกใครมาหักเงินเธอไป
ไม่ถ้าพูดเยอะๆเงี้ยหักเงินไปเอาเงินไปสมทบได้ยังเยอะนะในเรื่องอ่ะ
เออ spoil อยู่คนเดียวเนี่ย
หลังจากนี้ตอนจบจะเปลี่ยนนะคะทุกคน เพราะว่า
ยังไม่ได้ถ่ายไง
ไม่เป็นไร เรายังอยู่ในช่วง develop บทอยู่
อ๋อมันจะเปลี่ยน
ทุก ทุกอย่างอะไรก็เกิดขึ้นได้
ไม่สงสารถ้าโผล่มานางเอกตายก่อนนี่ลำบากเลยนะ
งงเลย
แล้วต้องคุยกับเจฟอย่างนี้เหรอ
เออ
ทุกอย่างอยู่ที่ปลายปากกาผมเพราะผมเขียนบท ประมาณหนึ่งพล็อตผมเป็นคนขึ้นพล็อตทั้งหมด คือผมเป็นคนเดียวที่ดู VAMP the Series จบแล้วถึงตอน10
จิกเดินแบบ
ไปดูตอนไหน
ผมดูในหัว
ดูในไหน อ๋อ
ตอนหนึ่งนี่คือเสร็จแล้วดูจบแล้วเรียบร้อย
เออ
อย่างนี้ก็เลยต้องแจ้งเบคว่าต้องให้คิวเยอะๆไม่งั้นจะตายตอนแรก
ไม่งั้นโดน
อ่ะ
เพราะว่าไม่มีคิวเหรอ
ใครไม่มีคิวตายเร็ว
ไอ้เลย โอ้ยเลิศ เอออ่ะเหนื่อยนะ
อ่ะฝากความฝันวัยเด็กของเราในศึกก็เป็น
เป็นจริงแล้ว ต่อบริษัทด้วย
ฝากเป็นรอบที่โอเค
เออ
ก็ยังไงก็ฝากบริษัทน้องใหม่ด้วยครับ MDA Entertainment ในบริษัทของไมค์เองนะครับผมที่ต้องการที่จะ อัปเกรดแล้วก็สร้างผลงานสร้างสรรค์แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับวงการบันเทิงทั้งหมดนะครับผม Artist Agency หรืออะไรต่างๆนานาเพื่อยกระดับให้สู่ระดับสากลนะครับผมแล้วก็จะทำตามความฝันของตัวเองแล้วก็ passion ของตัวเองในสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วก็อยู่กับมันมาตลอดตั้งแต่10ขวบนะครับผมก็อยากจะฝากทุกคนด้วยนะครับกับบริษัทน้องใหม่ถึงจะน้องใหม่แต่ว่าประสบการณ์ในวงการก็เป็น20ปีอยู่นะครับ แล้วก็ฝากโปรเจกต์แรกของพวกเราด้วยนะครับโปรเจกต์ Vamp the Series นะครับผม ยังไงก็ฝากโปรเจกต์ Vampire ของเราด้วยนะครับผม ฝากนะครับ Welcome to the Vampire's World.
สวย